สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวบ้านดุงพามาเบิ่งสวนสาวบ้านดุงจ้า ปลูกผักไว้ถ้ากินเองจ้า ฝั่งซ้ายมือนี่ ผักกวางตุ้งเด้อจ้ากับไอ้ผักกาดน้อย เดี๋ยวสาวบ้านดุงมื้อนี้สาวบ้านดุงสิพามาแยก เบี้ยผักกวางตุ้งจ้ามันพอแยกละจ้า มาเบิ่งกันจ้าว่าผักกวางตุ้งสาวบ้านดุงใหญ่ปานใดล่ะจ้า นี่จ้าผักกวางตุ้ง พอสิแยกได้ล่ะจ้า สาวบ้านดุงวานวัง วานวังสองอาทิตย์บ่จ้าจำบ่ได้ เดี๋ยวสาวบ้านดุงขอเบิ่งก่อนจ้า สาวบ้านดุงวานวังวันที่สิบหกน่ะจ้านี่จ้า พ่อ ย้ายแปลงละจ้า อันนี้กับผักอ่ะ ผักกาดเขียวหน่อยจ้า พื้นที่น้อยจ้ะ ฝั่งนั้นกับคะน้ากับผักอีตูจ้ะหรือ แมงลักจ้ะ ยังบ่ทันเสร็จเลยจ้ะ และสาวบ้านดุงก็เลยเอาบักแตงมาลง บักเขือเทศ ว่างๆหม้องนี้สาวสาวบ้านดุงไอ จะใส่เบี้ยผักไอ้กวาด กวางตุ้งจ้ะ มีหอมแดงปลูกไว้ถ้ากินใบจ้ะ พอใบมันขึ้นสาวบ้านดุงกะสิถอนจ้ะ อันนี้ผักบุ้งจ้ะแปลงน้อย แบ่งปลูกเอาจ้ะผักหอมแล้วก็ผัก ผักชีไทยจ้ะ ผักชีไทยกำลังงามจ้ะ มาจ้ามา แยก เบี้ยผักกวางตุ้งไปปลูกจ้ะ จ้ะ ใส่ กะละมังหน่อยจ้ะ สาวบ้านดุงสิเริ่มแยก เอาพ่อ พ่อปลูกก่อนจ้ะ ไผอยู่ใกล้ๆอยู่อูรูดมาแบ่งไปปลูกได้อจ้ะ นี่จ้ะเบี้ย มันทีกันโพด โอ้โอ อยู่ต่างแดนก็ปลูกผักกินเองจ้า ผักไทยช่วงนี้แพงแพงจ้ะค่าขนส่งมันแพง จ้า เอาหางช้อนจิ้มเอาจ้า เห็นบ่จ้า อันนั้นสาวบ้านดุงใส่ขาหนีบเอาจ้า อุ้ย ตกซ้ำจ้ะ กำลังงามจ้ะกำลังพอปลูก แยกปลูกมันค่อยก่อใหญ่จ้ะ ใส่หางช้อนจิ้มจ้ะ
Ja, ja, det.
<laughs> Jag delar Ola min grönsaker, älskling. Ska jag hjälpa dig eller?
Snart. Filmar du också?
Ja.
Växer några tomater där borta, eller?
Kan titta. แยกปลูกอย่างละต้นจ้ะ แยกต้นกล้าผักกวางตุ้งเสร็จแล้วจ้า จ้ะ